สวยจัดประหยัดไป 150,000 บาท ไม่เพียง 10,000 นิดๆเท่านั้นเอง สวยงดงามน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วจ้าพบกับความคุ้มค่าที่น่าใช้อีก 1 คันนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS นะคะ 1.2 ENTRY นะคะโมเดลปี 2020 เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมดจะพาชมนะคะ เริ่มจากที่ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับ Yaris นะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดลปี 2020 นะ จะเป็นตัวแรกที่เขาเรียกว่าอะไรที่เปลี่ยนแรงม้าแล้วนะคะสำหรับตัวเดิมนะ แรงม้าจะอยู่ที่ 86 แรงม้า แต่คันนี้จะเป็น 92 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะสำหรับ Yaris Entry นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยงามมาก สังเกตจากด้านหน้านะ กระจังหน้าเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ กระจังหน้าจะเป็นเขาเรียกว่าสีดำเงานะ เหมือนกับ piano black นั่นเองนะคะ จะไม่ได้เป็นดำด้านๆแล้วนะ เสริมความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพิเศษจริงๆนะคะสำหรับไมล์นะ ไมล์แค่หมื่นหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าน่าใช้และที่สำคัญประหยัดไป 150,000 บาทนะคะ เงื่อนไขนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ มาเรามาชมกันเรื่อยๆนะคะ มาในส่วนของด้านข้างกันด้วย สีนี้จะเป็นสีดำนะคะสำหรับเจ้า Yaris คันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของภายในกันพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะน้องบิ๊กมาดูในส่วนของภายใน เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ตัดด้วยด้าย มันจะเป็นแบบสีฟ้าๆสลับกับสีดำอย่างนี้นะคะสำหรับ Yaris คันนี้นะคะ มาเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ อย่างที่เราบอกนะเขาก็ปรับเปลี่ยนคอนโซลตรงกลางนะ ให้ดูใหม่นะคะ แปลกไปจากตัวโมเดลที่ผ่านมานะคะ ในตัวโมเดล 18-19 นะคะอ่ะเรามาดูไมล์กันที่บอกว่าความคุ้มค่ายังไงนะคะ ไมล์เพียงนะสำหรับคันนี้ 10,219 กิโลเท่านั้นเองนะคะ 10,219 กิโลนะคะสำหรับคันนี้และดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ในปุ่มของพวกแอร์พวกอะไรเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะ เห็นไหมดีไซน์ตรงครอบตัวเนี้ยในส่วนของการปรับอุณหภูมิตรงนี้นะคะ จะเล่นเขาเรียกว่ามีตัวแบบ ข้างๆนี่เนาะให้เสริมไอ้นี่มากขึ้น ส่วนในตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคล้ายๆกันนะคะ ในส่วนของนี้เกียร์จะเป็นเกียร์ CVT นะ แบบนี้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นภายในของ Yaris นะคะ แล้วก็เสริมตรงนี้นะคะ ให้มันเหมือนกับว่ามันให้จริงๆแล้วมันเป็นไฟเบอร์แหละ แต่ทำให้ความรู้สึกดูเหมือนว่ามันเป็นหนังหุ้มเล่นตะเข็บอีกนะอันนี้มองดูตอนแรกยังคิดว่ามันหนังหรือเปล่าวะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะ ในส่วนของ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะนั่นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเหมือนกับตัวเบาะเนาะรับกันเป็นนุ่มๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ โมเดลปี 20 นะคะถือบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสาร ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าก็กว้างขวางพอสมควร เครื่องยนต์เป็นรถยนต์อีโคคาร์นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี แต่ได้แรงม้ามาเพิ่มสำหรับรุ่นโมเดลปี 2020 คือ 92 แรงม้านะคะ เพราะตัวเดิมจะอยู่ที่ 86 นะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กอย่างที่บอกนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ในส่วนของข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ พับเก็บเบาะได้อะไรทุกอย่างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแบบสูบ ยางนะคะ ก็คือไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Yaris นะคะ โมเดลปี 2020 มาดูในส่วนของ ฝั่งนี้กันบ้างกับสมุดคู่มือหรือสมุดเข้ารับบริการนะคะ ยังมีไหมนะ ราคาสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะว่าพิเศษสุดๆจริงๆนะคะสำหรับ เจ้า Yaris คันนี้นะคะคู่มือการใช้งานนะเล่มดำอยู่ครบนี่คือคู่มือการใช้งานของ Toyota นะคะ กับรายการจดทะเบียนมาน้องวิซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อย สำหรับคันนี้นะคะคศ 2020 แท้นะคะ จดทะเบียน 63 ก็คือปี 2020 นะคะ เพราะตอนนี้เป็น 61 นะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า แล้วรถคันนี้ก็เป็นรถอยู่ที่ไหนอยู่ที่ยโสเรานี่เองนะคะ ก็คือในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี่เองสำหรับคลิปนี้ที่บอกว่าพิเศษสุดๆยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เรานำมาทำโปรโมชั่นนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรแฟนเพจที่ให้ความ ให้การตอบรับที่ผ่านมานะคะสำหรับคลิปนี้กับราคาพิเศษสุดๆเลยประหยัด นะประหยัดไป 150,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ กับไมล์เพียง 10,219 กิโลเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ ในด้านหน้านะเดี๋ยวโมสตาร์เสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะสำหรับ Yaris นะคะ Entry นะคะโมเดลปี 2020 กับไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เราไปดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่ง ด้านหน้านะคะ ความหนึบอะไรคือจริงๆแล้วกลิ่นอายเหมือนรถใหม่ดีๆนี่เองนะคะ เพราะว่าแต่เป็นรถมือสองคุณภาพนะคะ คัดเกรดแล้วก็ที่สำคัญประหยัดไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ สามารถผ่อนได้เลยนะคะ ยอดจัดเต็มไปได้เลยนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 92 แรงม้านะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่า รบกวนดูที่ตัวน็อตนะคะ ตัวนี้ <laughs> รู้สึกขี้ฝุ่นเยอะนะ <laughs> ตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใหม่มากๆ ไม่น้อยสุดๆนะคะ กับความคุ้มค่าที่มดบอกไป ประหยัดไป 150,000 กิโล ไม่ใช่สิ ประหยัดไป 105,000 บาทเริ่มจะสับสนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทราบราคากันสำหรับคันนี้นะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่อย่างที่มดบอกไปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นพิเศษสุดๆเลยสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS 1.2 ENTRY โมเดลปี 2020 กับไมล์น้อยๆเพียง 1219 กิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาตาแตกกันไปเลยนะ คลิปนี้นะ 399,000 บาทนะคะ 399,000 บาทประหยัดไป 150,000 บาทเลยทีเดียวนะ กับรถสวยๆเดิมๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ที่ต้องที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมดขอฝากเจ้า Yaris คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ สามารถ add ไลน์แล้วก็โทรสอบถามมดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ